ผมตัวปลอมแล้วไง ลุงก็จะบอกว่าถ้าเจอลุงนะครับ ลุงจะพิมพ์ว่าลุงเป็นตัวปลอมนะครับผม เอาละครับทุกคนก็วันนี้ลุงเข้ามาเล่นนะครับ แล้วก็เจอดราม่านะครับ ก็มีคนด่าลุงนะครับว่าลุงเป็นตัวปลอมนะครับ เขาชื่อไอปอน ป.4/1 นะครับ นะเขาจะด่าเห็นไหมทุกคน ลุงก็บอกว่าลุงเป็นตัวปลอมนะครับ มันก็บอกว่า เอ็งอย่าไปเชื่อมันเนี่ย ไอคนนี้มันตัวปลอมนะครับเห็นไหม ภาพอะไร มันเป็นอะไรอะไรเงี้ย ลุงก็แบบว่าผมตัวปลอม ผมตัวปลอมไง ตัวปลอมแล้วไง อ่ะ <laughs> ลุงก็พิมพ์ตอบโต้ไปบ้างนะครับ ไม่ค่อยอยากจะคุยกับ ไอ้หำพวกนี้นะ ผมตัวปลอมแล้วไง ลุงก็จะบอกว่าถ้าเจอลุงนะครับ ลุงจะพิมพ์ว่าลุงเป็นตัวปลอมนะครับผม อย่าไปหาทำเสียชื่อเขาหมด <laughs> มันบอกว่าลุงอ่ะ มันบอกว่าลุงไอเนี่ย ตอนนี้คิดว่าลุงเป็นตัวปลอม แล้วมันก็บอกว่าอย่าไปทำเสียชื่อเขาหมดนะ ผมตัวปลอมแล้วไง ถ้ามันแจกได้เขา ขี่กันเต็มแล้วไอ้โง่ <laughs> แจกไปแล้ว ไม่ตอบโต้นะครับ ไม่ตอบโต้นะครับ แบบคือมัน เนี่ยลุงทำกระบะคันใหม่มานะครับ มันก็เหมือนใช้ GG ทำมาแหละนะทุกคน มันก็ถ้ามันออกเกมก็จะหาย แต่มันก็มีความสุขที่ได้เล่นปะ จะไม่ตอบโต้นะครับ ก็มีแบบมีน้องด่าน ลุงขอรถได้ไหม แจกไปแล้วครับ ก็มีน้องก็ SD1GG ก็อยู่บนรถนะครับ เมื่อกี้ก็เล่นสนุกกันนิดนึงก็คือใครขึ้นรถลุงได้ลุงก็จะแจกคันนี้ไปเลยนะครับ ก็เนี่ยวัยรุ่นยกสูงครับโคตรเท่ ก็แรงนะทุกคนมันแรงนะคิดว่ามันแรงกว่ารีโวนะทุกคนนะมารีวิวนะครับ เดี๋ยวลุงจะสอน ทำไอ้นี่นะครับ สอนทำนี่แหละนะครับก็เป็นต้นคลิปเดี๋ยวลุงจะสอนทำนะครับ ท้ายคลิปนั่นแหละเดี๋ยวลุงจะสอนทำรถคันนี้นะครับทุกคนเนี่ย สำหรับคนที่มี GG เท่านั้นนะทุกคน แจกแล้วคิดว่าได้รถเปล่า ผมยังไม่ได้ คือแจกไปแล้วมันก็หายเฉยๆนะทุกคนนะ ก็มาทำกิจกรรมก็น้องอยากขับอะไรเงี้ย มีคนอยากขับ คือมันคนที่ไม่มีจีจีมันก็อยากขับอ่ะ มันก็ใช่ มันก็เป็นความสุขนะทุกคน มันก็ไม่มีผลเผินอะไร ไหม รถ เอ้ย เดี๋ยวเสียงรถมันอาจจะแรงไปหน่อยนะ เสียงดัง สวัสดีค่ะ พวกเฮีย <laughs> ผม เด็กชายโด ป.6/5 ผมมีรถ ยักษ์สีอะไรวะ บักสี ผมเด็กชายโด ป.6/5 อย่าเออฮะ ไอคนนี้นะครับ เขาแบบปากจัดมากครับ จะงัดให้ ผมขอโทษครับพี่ ผมขอโทษครับพี่ <laughs> ผมขอโทษครับพี่ ผมขอโทษครับพี่ ผมเป็น FC ลุงไง ผมเป็น FC ลุงไง ผมคุณมีอีกใช่ไหม รถอีกใช่ไหม อย่าโกหก ลุงซื้อรถผมหน่อย ขายมา3 ล้าน ไม่อยากจะนี่เยอะนะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหม ขายมาก็ซื้อ รถที่มึงแจกไปอะไรวะ ลุงซื้อรถผมหน่อย ก็บอกแล้วว่าออกเกมรถมันจะหาย มันก็เป็นความสุขของคนที่อยากขับรถคันใหม่ <laughs> แล้วไงอ่ะลุงก็เข้ามาเล่นอ่ะอยากเล่นอ่ะ ก็ลุงอยากเล่นอ่ะอยากเล่นกระบะ เดี๋ยวลุงจะทำกระบะคันนี้มาขับเล่นเรื่อยๆนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวรีโวก็จะแจกไปเรื่อยๆนะทุกคน ส่วนคันนี้มันจะแจกแล้วมันก็หายนะมันก็แจกไม่ได้หรอกนะแจกไปก็หาย สำหรับคนที่อยากเล่นก็เนี่ยมาเล่นกับ <laughs> รถเหิน <laughs> มันขับไปกลับมาเหินจนได้นะ มันก็เป็นความสุขของคนที่อยากขับรถคันใหม่ ก็ด่ามาเรื่อยทุกคน ผมขอโทษ ครับ พี่ มันไม่รู้ว่าลุงเป็นตัวจริงนะ มันก็แบบว่า <laughs> ด่ายับแบบยับมากอ่ะมันเป็นคนที่ toxic เกมมากอ่ะ จะงดให้ <laughs> กลัวแล้วกับพี่ กลัวแล้วครับพี่ กลัวแล้วครับพี่ ขอร้อง ถ้ามีคนแบบนี้ในเกมเยอะๆคงจะ บูลลี่เนาะ เดี๋ยวลุงจะแบบว่า ดัดนิสัยเขาหน่อยนะครับ น้องเป็นคนที่แบบ toxic มากนะทุกคนนะ เฮ้ย โอ้แบบด่ายับอะดูดิ คุณพิมพ์อะไรไปแบบ สังคมเกม สังคมเกม อย่าแอคให้มาก <laughs> โอ้ดราม่าจัด ก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ สังคมเกม อย่าสำคัญตัวเอง <laughs> ไม่พิมพ์อะไรครับไม่ตอบโต้นะครับผม ไปแล้วลุง บายครับผม ถ้ามีคนแบบนี้เยอะๆสังคมเกมคงแย่มากๆ ถ้ามีคนแบบนี้เยอะสังคมเกมคงแย่มากๆถ้าจะรับไม่ได้ก็เงียบปากไป ผมยอมรับผมมีรถ3 อันนี้มันชื่ออะไรวะ ไอคนที่มัน toxic มันชื่อไอปอน ป.4/1 เนี่ยทุกคน ก็ถ้าเจอก็ ฝากจัดการหน่อยนะฮะ ลุงก็ไม่อยากจะไปอะไรมากนะครับผม น้องมัน ปากจัดมากอะแต่ว่าไม่รู้ว่าเอาเข้าจริงเจอตัวจริงหรือมันอะไรมันจะกล้าแล้วป่ะนะ โคตรสว่างเลย จริงดิ เล่นสคริปต์มีเพื่อนเผาแล้วทุกคน ผมมีแล้ว ขายนะครับรถบางคันขายไม่ได้นะทุกคนที่ขายมาพวก R35 หรืออะไรที่ลุงแต่งไว้อะยังไม่ขายนะครับเพราะว่า ไม่มีก็เงียบไว้ สังคมรถบัส สังคมรถบัส <laughs> ลุงจะแบนรถบัสนะจะไม่ค่อยแจกละไม่แจกรถบัสดีกว่าจะทำแค่414นะทุกคน ไม่มีก็เงียบไว้ น้ำลาย เก่งจริงๆเก่งจริงๆ พ่อทูลหัว เก่งจริงพ่อทูลหัว เก่งจริงพ่อทูลหัว เฮ้ยมันขึ้นไปบนไหนเนี่ยมันขึ้นไปทั่วเลยเนี่ย <laughs> มันเกิดไป อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เอามาค้างอยู่บนนี้ได้ไงเอาเฉยทุกคน เฮ้ยมันขึ้นมาค้างอยู่บนนี้ได้ไง เอากำลังดราม่าอยู่ดีๆทุกคน เฮ้ยทุกคน ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมไปกันหมดแล้ว ถ้ามีคน แบบนี้เล่นเกมเยอะๆสังคมคงจะแย่เนาะ น้องๆ มันแย่มากเลยนะทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่าบูลลี่มากแบบ toxic มากๆ toxic Gaming toxic Gaming อ่านไม่ออก <laughs> ต้องอ่านไม่ออกหรอก เฮ้ยดูทุกคนดูรอย เดี๋ยวลุงจะออกไปทำให้ดูนะครับ ทำง่ายมากนะทุกคนในการ เสกรถคันนี้ เฮ้ยดูรายละเอียดของรถดิ เนี่ยลุงมารีวิวนะ ทุกคนดูข้างล่างดิ ช่วงล่างเนี่ยละเอียดมากเลยนะ แบบมีเพลา มีอะไร มี เบรกเห็นไหมดิส แล้วก็มียางอะไหล่ด้วยอยู่ข้างหลังแล้วมีท่อเห็นไหม นี่ <laughs> ถือโอกาสรีวิวนะครับผม ของแต่งมันก็มีเยอะนะ เดี๋ยวลุงจะออกไปแต่งให้ดูนะครับ แต่ว่ามันเป็นของเติมไงทุกคน ที่กูบอกมันไม่สมควรไปปลอมชื่อเขา ถ้าจะเป็นตัวจริง วายมากคอนเทนต์ รถบัก บัก นักเลงคีย์บอร์ด นักเลงคีย์บอร์ด <laughs> โอ้แบบคือเก่งปูลุงกูเจอนะลุงแบบเจอนะแบบเก่งจริงนะ แบบพวก พิมพ์มาแบบเก่งจริง แต่พอเจอจริงเงียบกิ๊บนะครับ นักเลงคีย์บอร์ดนะครับ ร้องบักเฉย นักเลงคีย์บอร์ด ไปดีกว่า ย้ายเมืองดีกว่า อยู่ไป ก็ดราม่า ลุงอยู่วงเวียนครับ รถลอยอยู่กลางอากาศ เดี๋ยวเจอกัน ในช่องนะครับ ว่าคลิปนี้จะดังหรือเปล่า เดี๋ยวเจอกันในช่องนะครับ เดี๋ยวเจอกันในช่องนะครับ ว่าคลิปนี้จะดังหรือเปล่า เกริ่นไว้กัน เดี๋ยวเจอกันในช่องนะครับว่าคลิปนี้จะดังหรือเปล่า ใจเย็นใจเย็นๆดังแน่ครับ คลิปนี้ดังแน่นอนนะครับ กูก็มี <laughs> เดี๋ยวลุงจะไปลงเลยนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่า จะดราม่าขนาดไหนนะครับ ใครเจอก็ฝากจัดการด้วยนะครับ แต่ก็เท่านั้นแหละทำอะไรไม่ได้ครับด่าไปก็เสียเวลาแล้วผม ว้ายตายสักปลาคาร์ฟได้ปลาดุกคลองเตย <laughs> สักปลาคาร์ฟได้ปลาดุกคลองเตย แบบเป็นนักเลงแบบ เถื่อนมากอะแบบมันไม่รู้เด็กไม่น่าจะเด็กเท่าไหร่หรอกมั้งว่า โตแล้วอะเกิน15แล้วแหละคิดว่านะ คิดว่าจนสื่อจะทำ โง่ได้ดีครับ ลุงพยายามจะทำสังคมเกมไทยให้มันดีขึ้นนะ และลุงก็เจอต้นตอแล้ว และลุงก็เจอต้นตอแห่งความเสื่อมของเกม ไทยที่เด็กเด็กเขาเล่นกัน พิมพ์ยาวจะได้รู้ว่าตัวจริงตัวปลอม อยากบอกเลย ยากบอกเลย เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับอยากรู้จริงๆ เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ คือมันก็เริ่มรู้แล้วว่าลุงเป็นตัวจริงนะ สังคมเกมมันเป็นอะไรที่แก้ยากอะ ปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้ ซ้ำเติม ปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้ซ้ำเติม ลุงอยู่ไหนครับ วงเวียนเมืองสองครับลอยอยู่กลางอากาศ มันก็วนมาเลิกแจกรถ ก็แล้วแต่มันก็เป็นความสุขกับทุกคนถ้าแจกไปแล้วถ้าออกจากเกมมันก็หายไง ก็ความสุขไงก็อยากได้อยากขับแค่นั้นเอง แต่ว่ามันไม่ได้เอาไปขายได้หรอก ลุงบอกตั้งแต่แรกแล้วว่ารถมันจะหาย เดี๋ยวรถมันลอย <laughs> รถมันลอยอยู่กลางอากาศจริงๆกันเนี่ยเดี๋ยวดูบินโดรนไปดูทุกคน บินโดรนไป เฮ้ยลอยอยู่กลางอากาศเฉย เท่จัด <laughs> ก็มีดราม่ากับไอ้ปรอนนะครับทุกคนไอ้ปรอนเดี๋ยวเจอกันแน่นะครับ ดูว่าจะมีดราม่าอะไรหรือเปล่านะครับ นี่ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้เดี๋ยวลุงจะออกไปทำรถคันนี้ให้ดูนะครับก็ มีดราม่านิดหน่อยนะฮะ โอเคเราเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้มาดราม่านิดหน่อยนะครับผม แล้วไปกันเลยดีกว่านะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายลุงชาโด้อยู่นู่นตัวเล็กๆอยู่นู่นนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายจูฮู